อย
สวัสดีครับผมแป๊ะยิ้ม ส.บุญมีฤทธิ์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเดือนกว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.บุญมีฤทธิ์ครับ
ที่เดิมเลยมีใครเป็นคู่ซ้อมเรามั่ง
ครับผม ก็มีไม้แดงมีปลายชุมพลมีเขียนแก้วมีเพื่อนๆในค่าย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
22ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
172
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
58
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เริ่มต้องเจอรุ่นพี่นะเพชรแสนคมเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ก็ศึกษา
เขามวยสไตล์
มวยฝีมือ
วันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนไงดี
ครับผม ก็ตามสไตล์
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิคุยเดียว
ครับผม
ล่าสุดต่อยไปที่
ต่อยไปที่วันลุมพินี
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะตีใหญ่พีเคแต่ใจมวยไทย
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
119
119นี้ต่อย122เนาะ
ครับผม
แล้ววันนี้มันเขาลงมาท้าชิงแชมป์ด้วยเขาเป็นแชมป์ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
คิดว่าวันนี้เอาเข็มขัดเส้นนี้กลับบ้านได้ไหม
เอากลับบ้านได้แน่นอนครับ
มั่นใจเลยวันนี้ต่อย122เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับผม ก็ พอดี
มาสบาย
ครับ
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมเอาชนะ
ครับ
เอาเข็มขัดกลับบ้านนะ
ครับผม
คุมมากี่กิโล
3-4 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
60ไฟต์ได้
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็พี่น้องชาวใต้ไปกับใจผมด้วยคืนนี้เสียงให้เต็มที่แน่นอนครับผม
วันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับโอเค